ทุกคนผมไปจัดบ้านมาแล้วเจอนี้ มันคือบัตรโทรศัพท์ที่ใช้กับตู้โทรศัพท์สาธารณะ มาดู detail กันดีกว่า มุมนี้เลยราคาบัตรโทรศัพท์ใบนี้มูลค่า หนึ่งร้อย บาท มาดูมุมขวาบนดีกว่า อันนี้มันเขียนว่าทสทก็คือบัตรนี้ออกโดยองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็น ที โอ ที ต่อมามาดูตรงนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน หก สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ ส่วนลายตรงกลางนี่คือ ห้าสิบ ปีแพทย์จุฬาคู่กาชาดไทย พุทธศักราช สองสี่เก้าศูนย์ ถึง สองห้าสี่ศูนย์ เก่ามาก แล้วก็พลิกมาดูด้านหลังตรงนี้สำคัญเลย ทุกคนจะเห็นแถบสีรุ้งอันนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดซื้อมาใหม่ๆเนี่ยแถบนี้จะยาวไปถึงตรงท้ายเลย แต่ถ้าเกิดใช้ไปแล้วอ่ะสีรุ้งมันจะหายไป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 เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดเราโทรจนบัตรหมดเนี่ยแถบสีรุ้งจะหายไปจนสุดขอบตรงนี้เลย ก็คือเราเอาไว้ดูมูลค่าที่เหลือของบัตรโทรศัพท์ได้ด้วยแถบนี้นี่เอง และนี่คือบัตรโทรศัพท์ที่ใช้กับตู้โทรศัพท์สาธารณะ เคยเห็นกันมาก่อนไหมครับ?